วันนี้มาดูบอลเด็กกันครับระหว่าง เอ็ม เอฟ เอ กับเด็กสร้างครับในรุ่นอายุสิบขวบ
อยู่ตรงบางบางกรวย
พระรามห้า พระรามห้าบางกรวย คืออยู่ตรงข้ามฝั่งฝั่งการไฟฟ้าไปฝั่งพระรามเจ็ดหรือฝั่งไหน
อ่าจริงๆมันอยู่ฝั่ง พระรามอ่าการไฟฟ้าเหรอ
อ๋อฝั่งการไฟฟ้า เข้าไปในซอยตรงข้างการไฟฟ้าใช่ไหม อาจารย์อาจารย์ยูโตสุดยูเท่าไหร่อ่ะมียูสิบเจ็ดสิบแปดอะไรไหม
ไม่มีอะดิ <laughs> แต่เอาสิบห้าเล่นได้
อ๋อ
ก็เล่นได้ ในสนามมันเล็กไปหน่อย
เปล่าหรอกว่าผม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 สอนเล่นเด็กมหาลัย
อ๋อดีเลย เอา เด็กมาเล่นก็ดีนะ จะได้
วันนี้ผมที่ผมเอาให้เตะยันเที่ยวว่าปกติรุ่นรุ่นรุ่นมหาลัย ไป
ได้เล่นเต็มที่ไปเลย
เออไปโพสไปไปโพสแล้ว ยิงเอ้ยไม่เข้าครับไม่เข้า
ผมไม่ได้ผมไม่ได้เปิดจุดเขาไง อ๋อ แบบให้เขามาช่วยจ่ายค่าสนามมาช่วยกันอะไรเงี้ยเด็กมันเลยเยอะแต่มันจะไปหวังว่าเด็กมาทุกวันมันไม่ใช่ไงครับหมายว่าแบบว่าเออเหมือน
คนคนไหนว่างก็มา
ใช่ก็เนี่ยเหมือนวันเนี้ยตื่นมาตอนไหนก็มา บางทีเพื่อน
นี่เป็นไงเป็นไงเล่าตัวเล็กเป็นไงไอ้เราตีมาโอ้โห
ระวังระวังน้องด้วยลูกระวังเพื่อนด้วย
เล็กเล็กพริกขี้หนูครับ น้องน้ำฝนเบอร์เจ็ดครับ จากเด็กทีมเอเด็กสร้าง
พุทธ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 เปลี่ยนกับตอนไปลูกเปลี่ยนกับตอน ตอนอยู่หลังลูก ระวังเตะระวังเตะโดนเขานะ หลังหลังซ้าย
ไปบราซิลว่าไงบราซิลบราซิลโอ้โห
อ่าตอนพักลูก ไม่ได้ เนี่ยเล่นอย่างเงี้ยให้ให้เพื่อนได้เล่นหน่อยคนที่เขาเล่นไม่เป็นก็ได้เล่นด้วย
อุ้ยระวังระวัง ขอโทษเพื่อนด้วย
ขอโทษเพื่อนด้วยลูกขอโทษเพื่อนด้วย ขอจานเด็กเยอะไหมครับ
ไม่เยอะประมาณยี่สิบกว่าคนยี่สิบสามสิบแล้วแต่วัน
ผมถ้าแบบ ผมขึ้นทะเบียนผมจะเช็คเด็กในแผงระเบียบ ประมาณกี่
เฮ้ย ไม่ใช่กวินก็บินได้ครับ
บินไป ถุงมือต้องเข้าแล้วลูก
เออ
จะเข้าหลายรอบแล้วนะ แขวนถุงมือให้สกายเลย แต่แต่สกายบอกว่าแม่จะเข้าหลายรอบแล้วนะ อารุ่น limited แม่ เออ
เออ เคลียร์เคลียร์เคลียร์
กันกบไปได้หลายคน
เฮ้ย บราซิลว่าไง พอดว่าไงพอด เอ้ยโอ้นิดเดียว
ตู
มาแล้วมาแล้วว่าไงเอ้ยยัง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 เอ้ยยังยังยังโอ้ยแน่นอนแน่นอน
เอาไหมลูกเอาไหมเอาไหม